สวัสดีครับ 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 มามามา เดี๋ยวรอคนเข้ามาดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ ในอีกไม่ถึง1 ชั่วโมงถัดไปนะครับผม Summer Night EP 1ก็จะ on แล้วนะครับ ว่าไงพี่โพผัด ขำทำไมกันจ๊ะ เฮ้ย นี่คือเปลี่ยนทรงผมแล้วนะ พอดีมันจะไว้ยาว มันก็เลยพอเปลี่ยนอ่ะ มันเลยจะไม่ได้ดูแบบ ต่างจากเดิม เข้ามากันแล้ว เนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้ามา อ้าวสวัสดีครับ คุณ
สวัสดีจ้า
ป่าน คุณ ต้องเรียกว่าอะไรนะเออ
ป่านสตาร์
ดือดือดือ
เอ้ยเดี๋ยวนี้ ได้
อะไรนะ
ชื่อ ห้ามพูดชื่อนี้ไม่ได้ไม่ได้ คนอื่นอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยกำลัง มาอยู่ กดมาอยู่ กดมาอยู่แป๊บหนึ่งใจเย็นๆ
ไม่ได้ไลฟ์นานมากอะ
ไม่ได้ ไลฟ์เลยเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์
ทำไมพี่ลูกจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วนี่คุณดังมาแล้ว โอ้โห มึงพร้อมชุดนอนสุดๆ มึงพร้อมนอนสุด
แน่นอนครับผม พร้อมนอนดู Summer Night EP 1นะครับ
ๆ โอเค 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 อันนี้คือทุกคนอยู่พร้อมหน้าจอ นี่คือพร้อมดูเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่แล้ว
ทีวีอยู่ตรงนี้เลย
ทีวีอยู่ตรงนี้เลย
ใช่
อันนี้โหนี่คิดถึงทุกคนจังเลย ไม่ได้เจอทุกคนมาตั้ง1 อาทิตย์
ที่ไม่ได้เจอเลย
ไม่ได้เจอตั้ง 1 อาทิตย์
ถึง
ตั้ง1อาทิตย์เนี่ยหลังจากปิดกล้อง
ถึงว่าเจอ
เฮ้ย
เดี๋ยววันที่
มีแอดมิน GMMTV มาด้วยเขียนว่าขอแคปรูปหน่อยค่ะ อ่ะโอเคทุกคน ตามธรรมเนียม GMMTV คนละหนึ่งโพสต์ไปหนึ่งสองสาม
เอามา
ทำไมมีลูกโป่งวะ อ่า
พอได้ยัง
ไม่มีลูกโป่ง
ได้แล้วแหละได้แล้วแหละ
คือทุ
ไม่คือเหมือนแบบมันไม่ชินเนาะคือพอปกติเรามาไลฟ์ที่ตึกใช่ปะเราก็จะต้องมีแบบมี
กคน
MC ช่วย run ให้มีคนนู้นคนนี้ช่วยแบบ run ให้แต่ว่าพอมาอย่างเงี้ยเรา run กันเองอะ
เอ้ยแต่นี้เราก็มี MC นะ
นะ ใครครับใครครับ
เนี่ยพี่ลูก จัน MC
เออใช่เดี๋ยวนี้เขาเซียนเนี่ยเขาไลฟ์
คืออยาก
เดี๋ยวนี้เห็น
บ่อยไลฟ์ TikTok
บ่อยเดี๋ยวนี้เห็นไลฟ์บ่อย
อุ้ย ใครคะไม่มีนะคะไม่ชอบพูดนะคะ
ไม่ชอบพูดเหรอเห็นไลฟ์เป็นชั่วโมงเลยนะเข้าไปดูอยู่
ไม่ โดนบังคับค่ะนั้น
รอต้องบังคับแต่วันนั้นเห็น
อย่าพูดให้ลูกจันดูแบบ
พออมขี่เข้าไปนี่ ดู happy อยู่นะ
รักเขา
ไอวี่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะไอวี่
ไม่ไอวี่ชอบสตาร์คนเดียวนะคะ
อ๋อ อ๋อเลย
แบบ
โอเค
แบบผมใหม่หมดเลยอะทุกคนไปตัดผมมาหมดเลยอะ
ใช่
คือถ่ายแก้ไม่ได้แล้วนะ
ถ่ายแก้ไม่ได
อย่
ไม่มี
ไม่
้แล้ว
านะ
ถ่าย
ปิดกล้องไปแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะถ่ายเพิ่มแต่แค่
อ๋อไม่
เรื่องราวดี
ถ่ายแก้
มันแรปไปแล้ว
ถ่ายแก้ร้องไห้เลยนะ คืนนี้ออน EP 1นะอีก1 ชั่วโมงนะ แกจะให้ถ่ายแก้นี่มันโหดมากเลยนะ
อันนี้คือตัดเผื่อว่าถ่ายแก้ ตัดเลย
เห็น บ้างอะ
อ๋อตัดให้ถ่ายไม่ได้
ใช่
ปั่น
ตัดไม่ถ่ายไม่ได้
ตัดเหลือแค่นี้เลยตัดเป็นผมสั้นไปเลยเหลือตรงนี้ไปเลย
โอ้โห ไม่เอาอ่ะอย่างนั้นน่ะอุตส่าห์ต่อผมมายาวขนาดนี้
ทำไม อ๋ออุตส่าห์ตอบผมนะ
ใช่ อุตส่าห์ต่อผมมา
ใช้คำว่าอุตส่าห์ตอบผมนะไม่ใช่อย่างอื่นนะ
ไม่ใช่ไว้ ไม่ใช่ไว้เองนะ
ไม่ใช่ไว้
ไม่ใช่ไหวไหว
ไม่ใช่ไว้ไม่ใช่ไว้ไว้ไว้รอเจอคืนนี้
อ่า อ่าใช่
ไว้เราเจอกันนี้นะคะ
เออไว้รอเจอคืนนี้ตอนนี้อยู่กับดังก่อน
อ่า ตอนนี้อยู่กับดังนะครับก็อีกชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมอีกชั่วโมงหนึ่งเราจะได้ดูซัมไน
ใช่
ก็อยากเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากจะถามเลยแต่ละคนเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ชอบซีนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ตั้ง
เอาเป็น Phuwin ก่อน
แต่
อ่ะ
อืม
ก่อนเลย
เลยเหรอ
เอา Phuwin ก่อน
ผมบอกเลยนะ
เอาแบบ อืม
ซีนนี้ผมชอบที่สุดในเรื่องนี้นะ คือ ไอ้เหี้ยนี่พยายามถ่วงเวลานะก็ยังไม่ทันอยู่ดี ก็ยัง
ไม่
ว่าแล้วเธอคิดอะไรอยู่ตรงนั้น
คิดไม่ออกอยู่ดี
ในหัวแบล็งอยู่
อ่ะ เดี๋ยวบอกซีนที่รู้สึกว่า เป็นซีนที่ เป็นใช้คำว่าเป็นซีนที่รอดูแล้วกันคือ EP 6
อืม
อ่า EP 6ประมาณครึ่งเรื่องรอดู รอดูห้องครัว
รอดูห้อง
เฮ้ยจะต้องปากเลยอ่ะ
ใช้คำว่ารอดูรอดู ไม่ได้เป็นซีนที่ชอบที่สุดแต่ว่าเป็นซีนที่รอดู
คือมันพูดไม่ ได้มันพูดไม่ได้เลยอันเนี้ย
ไม่ได้พูดไม่ได้เป็นซีนที่รอดูก็ลองเดาจาก
แจงบอยเลย
reaction ของ เยป่านกับพี่ลูกจันทร์ดูแล้วกันว่า มันจะดีมันจะจึ้งสักแค่ไหนมันจะ peak สักแค่ไหน
ขอโทษไว้นะ
ขอโทษ ไว้ก่อนเลย
ป่านเตรียมขอโทษแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
อืม
ใจเย็นมันเป็นการทำอาหารอยู่ในครัวต้องมีการทำอาหารอะไร
หก ขอโทษ
อื
อย่างเงี้ย
ใช่มันทำอาหารมันจะเป็นอย่างอื่น
ม
อ๋อ
ไปไม่ได้ป้ามันต้องทำอาหารเนี่ยแหละ
ใช
คือผมอะเล่าอะไม่ได้มีพิรุธอะไรหรอกไอ้คนสามคนรอบข้างรอบเฟรมเนี่ย
่
พิรุธสุด
แจงบ่อยเอาเป็นว่าประมาณนั้นแล้ว
ๆอ่า
ไหนไหนป่านดีกว่าป่านดีกว่าชอบสิ่งไหน
ของป่านเหรอ คือป่านอะมีซีนที่ชอบที่สุดของทุกๆคนเว้ยอย่างของ
อืม
Phuwin อะก็จะเป็นซีนใน พิพิธภัณฑ์เป็นซีนดราม่า
อืม
ที่แบบชอบมาก ก็พูดไม่ได้อยู่ดี
อื มเราไปพิพิธภัณฑ์กันมาตอนไหนนะ
เราไม่ได้ไปนะป่านคนละเรื่องเปล่า
ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์
คนละเรื่องอีกแล้ว
คนละเรื่องป่ะ
ฮะ
แหละคนละ
ใช่
เรื่องแหละ
ที่ไป พลาดไงไม่ใช่หรอ
ไม่คือไอ้ข้างล่างอะปั่นแต่อันเนี้ยไม่รู้จริงๆ
เราไม่ไป
ส่วนในนี้ก็พูดไปเรื่อย
<laughs>
คนตั้งใจทำงานอ่ะ
อ๋อ
อ่ะก็คือมี
รู้แล้วจำได้แล้วทำงานเยอะไปจำไม่ได้
เออ ซีนนั้นอะที่ฉันไปออกกองแล้วฉันไปเวิร์กช็อปแล้วฉันกลับมา
อ่
อ๋
วันนั้นอะ
า
อ
อ่าโอเคโอเคได้ได้
วันนั้น
พิพิธภัณฑ์
ได้
หลายอารมณ์มากไปเวิร์กช็อปมาของออนซานแล้วคือเป็นซีรีส์ comedy ตลกมากกลับมาร้องไห้ต่อ คือ
อืม
เป็นไบ
เฮ้ย
เพราะ
โพล่าได้เลย
เออกับของดังกับของดังก็ชอบเหมือนกันในซีนวันนั้นเหมือนกันก็คือพิพิธภัณฑ์
อื
อืม
มก็คือ best place ไปเลย
ใช่ ชอบมาก แล้วก็กับของ
ชอบ ชอบเพราะซีหรือว่าชอบเพราะว่าโลมันมีแอร์ทั้งวัน
ทั้งคู่แล้วกัน
<laughs>
นั่น
ชัดเกิน
ของพี่ลูกจันอ่ะป่านชอบซีนที่นั่งอยู่ตรง อะไรนะ ตรงเก้าอี้ไม้อ่ะตรงที่เขียน
อ่า
หลังด้วยกันอ่ะ แต่มันไม่ใช่อันเขียนข้างหลังอ่ะอัน
อืม
รู้
ที่ อันนั้น
มันมีอีกอันหนึง
อันนั้น
มันมีอันหนึง ฉันก็ชอบอันนั้นมาก
เออ ใช่ ชอบมันมากแบบ
ใช่
ความรู้สึกอะ
มัน
แล้วก็ม
มันีแบบหลายความรู้สึกเนาะ
ซีน
อืม
นั่นแหละ ไหนของพี่ลูกจันทร์ชอบซีนไหน
อืมของพี่ลูกจันชอบซีนไหน
เออ เออจริงๆอ่ะลูกจันชอบหลายซีนแต่ว่ามันก็ยังพูดไม่ได้นะมันพูดยากคือในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีซีนใหญ่ๆที่แบบมัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันแบบ มันทุ่มทุนมาก <laughs> มันหมายถึงว่ามันเล่นใหญ่มากเนาะหลาย
ใช่ใช่
อืม
ซีนคือมันจะเป็นซีนที่สวยมากแต่ว่ามันก็ยังอธิบายไม่ได้แล้วก็ ลูกจันจะชอบซีนที่ เป็นคิวสุดท้ายเลยคิวที่33วันนั้นที่เข้ากับดัง
อืม
ก็จะเป็นซีนอารมณ์อะไรเงี้ย
อืม
ตรงนั้นจันก็ชอบแต่ว่าหลักๆก็คือจันชอบซีนแบบซีนใหญ่ในเรื่องเนี้ยแต่มันยังพูด
อืม
อืม
ไม่ได้ มันมีหลายหลายหลายมากอ่ะ คือต้องรอดูเพราะว่าทุกคนคือแบบ มันมาเหนือมากอ่ะ บางอันก็ไม่คิดว่า อันนี้คือฉันต้องเล่นใช่ปะฉันต้องเล่นแบบนี้ใช่ปะอะไรอย่างเงี้ย
จริง จริง อย่างเช่นแบบอันเนี้ย
แต่ต้องเล่นได้ปะ
มีซีนในดวงใจอีกซีนหนึ่งคือ
อ่า
พูดยังไงให้มันไม่ spoil วะคือซีนเปิดละกันเป็นซีนเปิดหนึ่ง
อืม
EP หนึ่ง ซึ่งเปิดแบบอลังการมากเปิดอย่างกับแบบโอ้โห ไม่ใช่ Summer Night อ่ะคือเป็นหนังฮอลลีวูดได้เลยอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
ใช่ใช่
นึกออกไหมว่าซีนอะไร
จริงๆแอบเห็นใน trailer อยู่ด้วยนะนิดนึงนิด เดียวโผล่มาวิหนึ่งใช่ไหม
อ๋อมีผม วีนึงเหรอ
มีโผล่มาวิเดียว
เออ แต่ก็จะมีซีนหนึ่งที่เป็นแบบอื้อหือนึกว่าหนังฮอลลีวูดบล็อกบัสเตอร์งบ100 ล้าน แต่
<laughs>
มานิดเดียวก็ต้องรอดูด้วยใน
นิดเดียว
EP ถัดๆไป
อยากให้เรา
อ่ะแล้วดังล่ะ
อ่า
จริง
อ่ะดังเลยนะ คือมีสองซีนที่ชอบมากคือจริงๆอ่ะ อย่างที่บอกอ่ะให้ซีนที่ชอบอ่ะคือซีนว่ายน้ำ ที่เคยเล่าไว้ละซีนว่ายน้ำตอนนั้นมันเป็นซีนที่แบบ ถ้าทุกคนได้ดูอะคือใน trailer มันอาจจะโผล่มาแค่แบบ นิดเดียวคุยกันประโยคสองประโยคแต่ว่า ในซีนจริงๆอ่ะทุกคนน่าจะได้ดูแบบวันนี้น่าจะยังแต่ว่าแบบใน moment นั้นนะมันจะมีแบบหลายอย่างที่แฝงไว้ใน sentence แบบหลายๆอย่างมาก แบบหลายหลาย อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรานอกจากซีนว่ายน้ำชอบอย่างซีนที่ป่านบอกอะซีนที่เราเล่นกันที่ แกลเลอ
ที่พิพิธภัณฑ์
รี่ใช่ใช่ เราเล่นกันตรงนั้นอะอันนั้นเป็นซีนที่พี่กัปตันบอกชอบด้วยใช่ไหมซีนนั้นอะ
ใช่ที่เราบอกว่าชอบ
ซีนนั้นแหละก็แบบ ใช่ก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูเพราะแบบโหตอนนั้นป่านคือส่งถึงมาก
นั่น
แกด้วยค่ะถ้าแกไม่ส่งดิฉันก็ทำไม่ได้
เออ ประมาณนี้ประมาณนี้
จริงๆแบบเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบเราแบบทุกคนนี่คือทุ่มร่างกายทุ่มแรงใจกันสุดๆเลยเนาะ
อ่ะจริง
ทุ่
ใช่
เออ
มร่างกายสุดๆ
ทุ่ม ทุ่มจนดังเข้าโรงพยาบาล ที่สุดท้าย
และภูวินน่ะ วิ่งงานสุดๆนะคะบอกเลยว่าช่วงนั้นไม่มีวันหยุดแล้วเธอถ่ายซ้อนกับ VR แล้วคือ VR แบบขึ้นเหนือลงใต้แบบคือ จะบ้าตายได้เลยอะแล้วแบบ Phuwin ก็คือยังมาทำงานไหวแบบด้วยร่างกายและอารมณ์ที่สดใสได้นี่ก็คือแบบสุดยอดมากๆนะคะขอชื่นชม
มาแต่กายอารมณ์เดี๋ยววิวเอาหน้ากอง
เอา
ถูก
เอาไปก่อนนะ
ไม่แต่จริงๆจริงๆมันก็แบบมันสนุกคือบรรยากาศกองนี้มันสนุก
อื
คือ
ม
อืม
ใช่
ทั้งทีมงานทั้งทุกอย่างแล้วทั้งด้วยพล็อตเรื่องมันแบบ โอเคมันก็จะมี story beat ที่มันมีความแบบซึ้งด้วยมีความ รักมีความเพื่อนด้วยแต่ว่าโดยรวมแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันสนุกกับ character นี้เพราะว่า ผมไม่รู้ของคนอื่นนะแต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าลูนมันมีความ เป็นมนุษย์สูงอะ
อืม
อืม
มันจะเป็น
อืม
อืม
คนที่แบบ เออมันผิดพลาดมันก็ผิดพลาดอะ
อืม
อืม
อืม แต่จริงๆผม ว่าแบบแต่ละ character อะมันจะมีแบบเสน่ห์ของตัวเองที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นแบบผมว่าผมไม่ชอบแบบความเป็นมนุษย์ของลูน
อืม
แบบถ้าเป็นคนอื่นอะชอบแบบอะตรงไหนของ character ตัวเองบ้าง
อ่ะป่านก่อนป่าน นางเอกของเรานะคะสไตล์ยังไงคะ
โอ้ เออที่ชอบความที่มันแบบ เวลามันมีเรื่องอะไรที่มันรู้สึกว่า เออเราเจ็บนะแต่เราก็เอามันออกไปไม่ได้อะคือมันก็ มีความเป็นมนุษย์อยู่เหมือนกันที่แบบทุกคนที่เราอาจจะรู้สึกว่าไม่โอเคแต่เราก็ ไม่สามารถพูดสิ่งนั้นออกไปได้ขนาด สตาร์เป็น
อืม
บอก
อืม อ่ะอย่างของลูกจันนะ ลูกจันชอบไอวี่ตรงที่แบบ คือไอวี่ มันก็ ลูกจันชอบมุมมองความรักของไอวี่ คือลูกจันรู้สึกว่ามันเป็นรักที่แบบ ไม่ต้องการอะไรอ่ะ ไม่ต้องการอะไรตอบแทนอะไรแบบเนี้ยเป็นรักที่หวังดี
อุ้ย
โอ้ย
ใช่
อุ้ย
ใช่ก็เลยฉันก็เลยชิอบไงเพราะว่าเอาจริงเราคนส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องการแบบตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแบบว่ารักมารักกลับอะไรเงี้ยแต่ไอวี่อาจจะต้องไปดู
ถึงเก น
อาจจะไม่ได้เหมือนอย่างที่ลูกจันพูดก็ได้ <laughs>
อืม
ก็เป็นประมาณนี้แต่เอาจริงๆอะรวมๆแล้วอะแบบตัวละครทุกตัวนะในมุมมองของลูกจันรู้สึกว่าแบบเรื่องนี้คือแบบมันเหมือนอิงจากความรู้สึกของมนุษย์จริงๆอะ
อืม
อื
ว่าแบบมันมี
อืม
ม
อย่างนี้จริงๆนะอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายทอด ออกมาให้เห็นไอเราดังเป็นไงบ้างคะคิดไงกับตัวละคร
อย่างของดังเนี่ย ตัวละครไว้ ตั้งแต่เล่น มาเนี่ย คือสิ่งที่ชอบมากๆ คือไว้เป็นคนที่แบบตรงๆมาก รู้สึกอะไร
อืม
ก็พูดไม่กลัวอะไรเลย เป็นคนแบบ คือมันจะมีคนประเภทนี้จริงๆนะแบบในเพื่อนในกลุ่มเพื่อนอะ
อืม
ที่แบบตัวแบบ
อืม
อืม
feel แบบ เอ้ยหัวหน้ากลุ่มแบบให้คุณทำอย่างนั้นทำอย่างนี้สิเป็นแบบคนเสนอไอเดียอะไรตลอดเวลาอะอย่างในห้องเศษ art อะไรก็จะเป็นแบบเขาจะมี passion เกี่ยวกับเรื่อง art มาก ไม่ว่าจะเป็น
อืม
passion เกี่ยวกับ art หรือความรักอะไร เงี้ยไม่ว่าเขาจะแบบ รักใครหรืออะไร มันจะมี reason มาตลอดแล้ว เรียกว่าเป็นคนที่แบบ รักใครแล้ว รักสุดมากๆอะ
อืม
แบบสุดยอม
อืม
อืม
ทำทุกอย่างเพื่อคนคนนี้ แบบไม่ว่า ในอนาคตจะเป็นยังไง อะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ แต่เขายอมไปทุกอย่าง
อ่ะ
คือชอบ
สุดยอด
ตัวไว้ในตรงนี้มาก
เนี่ย
อืมอืม
พูดแต่ว่าแบบ
เห็นด้วย
หลายๆคนน่าจะอินนะเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะมันก็เหมือนแบบ based on แบบความรู้สึกของแบบ คนหลายๆคนอ่ะจริงๆอ่ะ
อื ม
เออ
แบบกลุ่มเพื่อนแบบเสน่ห์เนาะแบบแต่ละคน
แบบมันมีอย่างนี้จริงๆแน่นอนอ่ะ
อืม
แล้วผมว่าแบบคนน่าจะตกหลุมรักตัวละครไว้เยอะ
อืม
เฮ้ย
เพราะจำ
อืม
ดูนี่
ได้ว่า
ทุกคนเลยนะ
ตอนที่พี่กัปตันมาเล่าเรื่องตัวละครนี้ให้ฟังเขาบอกเขาใช้คำว่าทุกคนเคยดูสตาร์ทอัพไหม
อ่า ใช่สตาร์ทอัพ
อ่าใช่มันคือใครนะเขา ชื่ออะไรนะ
โห
อ่าจำชื่อไม่ได้
ลืมเลย ตัวละครแต่มัน
เพื่อน เพื่อน
พระเอก
พาเป็นเพื่อนพาเออเพื่อนพาที่แบบเขาชอบที่แบบคนชอบกันมากๆอ่ะที่คนเชียร์กันมากๆอ่ะ
หรือใครอ่ะ
นั่นแหละพูด
อ่า
จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่ว่า
อืม
คนที่ดูสตาร์ทอัพน่าจะเข้าใจว่าแบบ ที่เป็นตัวละครที่แบบคนเชียร์มากๆแล้วคนรักกันมาก
อืม
ๆอืม
อืม
นั่นแหละก็อิงมาสตาร์ทอัพ
จริง
เนาะแบบเรามันก็แบบ feel แบบ reference มาบ้างอะไรอย่างนี้
อือฮึ แต่เอาจริงๆนะพอแบบถ่ายมาแบบ35คิวอย่างเงี้ยแล้วพอมา จะ on อย่างเงี้ยแล้วมันก็รู้สึก เหมือนรู้สึกโล่งเหมือนกันเนาะใช่ไหม
อืม
แบบ
ใช่
สิ่งที่ทำมา เหมือนแบบได้ on สักทีก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมว่าคืนนี้แบบ reaction ของคนดูจะเป็นยังไง เนาะก็ลุ้น ลุ้นอยู่ลุ้นเอาเนาะ
แต่ตื่นเต้นอ่ะคือไม่เคยรู้สึกอยากดูซีรีส์ที่ตัวเองเล่นขนาดนี้มาก่อนเพราะว่า
ว่า
คาดหวังจริงๆนะเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยแบบเราอะใช้ทุ่มแรงทุ่มอะไรกันไปเยอะมากแล้วก็แบบว่าเหมือนภาพมันน่าจะสวยมากเลยอยากดู
จริง
อู้ใช่แต่กองนี้ภาพสวยจริงภาพแสงสีสวยจริง
โอ้ใช่
คู่สีดีงามมาก
จริงจริงคือแบบ
แอบ มาทุกคนคือแบบพูดถึงภาพเยอะมากว่าแบบโปสเตอร์สวยแบบท
อืม
เทสออกมาก็คือแบบคุมโทนเหมือนกันหมดเลยอะไรเงี้ยแบบคนชม
อ๋อ
มาก
คือโปสเตอร์มันสวยเพราะว่าแบบคนที่อยู่ในโปสเตอร์ต่างๆนานามันสวยแหละเนาะ
อยู่แล้ว ใช
ซี
เนาะ
่
ใช่ไหมคือแบบคนที่อยู่ในโปสเตอร์หลักอย่างเงี้ยมันสวยอยู่แล้วมันก็เลยแบบโปสเตอร์ออกมาสวย
อย่าไปถ่อมตน
ซึ่งคนนั้นคือไว้ค่ะ
โอ้โห
สวยสุด
สวยทุกคนสวยสวยทุกคนสวยหล่อทุกคน
สวยทุก คนสวยทุกคน Phuwin ก็สวยเอา
หืม อ๋อ
สวยด้วย
เหรอคะ
สวยหวาน
เหรอ
บ้า
ไม่เหลือแล้วนะคาบลูนไม่เหลือแล้วนะเมื่อกี้
เธอต้องหล่อกันสิเธอต้องหล่อแล้วฉันต้องสวย
เขินแล้วเขินแล้ว
สวย
นี่ล่ะนี่ล่ะ GMMTV
คิดถึงว่า ปิดกล้องอะที่แบบทุกคนคือแบบถือแก้วมาม่ากันแบบคนละอันอะ
อ๋อ
คือแบบน่ารัก
แก้วมาม่าเนาะ
มาก
น้ำชา น้ำชาป่ะสีเหลือง
แก้วมาม่า
หื ม
แก้วมาม่าแบบ
น้ำอะไร
แก้วมาม่า แบบเที่ยงคืน
อ๋อ
แบบทุกคนแบบถือ มาม่าน่ารัก
เออ
ใช่คือแบบไม่คือต้องเล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะเราเริ่มถ่ายกัน6 โมงเช้า
อืม
ๆอืม
แล้วเรา เลิกกองประมาณตี 3ป่ะวันนั้น
ใช่ใช่ใช่
โห
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
แรป
ประมาณตีสามแหละประมาณตี 3ซึ่งกว่าจะเสร็จกว่าจะอะไรก็แบบก็เหนื่อยก็ยมก็เลยมีแบบ มีเขาเรียกว่าอะไร มี food support จากกองถ่ายที่เป็นมาม่าประมาณ ห้าสิบกว่าห้าสิบกว่า
ขว
ห้าสิบ
ด
กว่าอันนะเอามาให้ที่กองอะ
อ๋อไม่ใช่ขวด มาม่ามันไม่ใช่ขวดนะโอเคคุณ
โอ้โห
แปลกๆนะพี่
พี่ลูกจันทร์พี่ลูกจันทร์เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
แปลกๆนะ
เป็นไรเนี่ย
เอ๊ะ
มาม่ามาม่า
เอ๊ะ
มาม่ามาม่า
ไม่แต่จริงๆอ่ะนอกจาก food support ที่กองเนี่ยก็คือเอาจริงๆนะอยากจะขอบคุณ food support จากทุกคนเลยนะที่แบบส่งมาทุกๆคิวอ่ะ
อืม
คือเราก็ wrap ไปที่33คิวแล้วไม่ว่าจะมีแบบ food support food truck อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ กินกินอิ่มทุกคิวเลยนะ
จริง
แบบกินฉ่ำ
จริงจริงกิน
เออ
กินอิ่มกันจริง
ใช่
ใช
ขอบ่คุณผู้ support ทุกๆคนเลยนะคะทุกๆบ้านเลยแบบ
อย่าง
ขอบคุณจริงๆทำให้เรากินอิ่มนอนหลับสุดๆค่ะ
อืม ใช่
นอนหลับในกอง
มี
เราหลับในกอง
เติมพลังแล้วไปหลับ
ของหวานอร่อย
ใช่
จริงเพราะว่านี่อยู่ในกองอ่ะแบบบรรยากาศในกองอะมันสนุกมาก ซึ่งต้องถามคนอื่น เพราะกูไม่รู้กูหลับ
ให้ Phuwin ได้พัก
ถูก
ขอร้อง
เป็นยังไงบรรยากาศในกองเวลาผมหลับมันเป็นยังไงพี่ลูกจันทร์ป่าน
คือ Phuwin หลับบ่อยมากแต่คือเข้าใจได้และเวลา แกช่วงแรกๆอะที่แกพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอแกชอบทำตัวแปลกๆนิดนึงแกชอบ มีการทำเสียงแปลกๆออกมาใช่อันนี้คือแบบตลกมากแล้วฉันก็ชอบแซวว่า คือ Phuwin แกหล่อนะแต่แกแปลกอะ เอออะไรอย่างเงี้ยเพราะอยู่ดีๆแกก็จะ แบบมาแล้วก็ยิ้มอย่างเงี้ย ฮ่าคืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คือฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะได้เห็นจากแกเข้าใจป่ะเพราะว่าแบบฉันบอกว่าแกแบบเป็นผู้ชายหล่อๆนิ่งๆมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเธอก็เดินเข้ามาแล้วเธอก็ ฮ่าอืม
อืม
ฮ่าอืมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ใช่แบบเนี้ย งงอะ เหมือนแบบเครื่องช็อต
เออเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เหมือนนอน
เออ ทุกคน เหมือน แบบนอนน้อยแต่นอนหน่อยอ่ะเออไม่
เขาเรียกว่าสติไม่อยู่กับตัวแล้วพี่
ใช่สติมันไม่อยู่กับตัว
ใช่ไม่แต่
อ่ะ
อืม
ว่ากองบรรยากาศกองมันสนุกผมว่าแบบทุกคนจะมีแบบสายของตัวเองที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นมีกิจกรรมชอบทำไอ้เรื่องผมก็จะเป็นสายนอนพี่ลูกจันทร์จะเป็นสายคุย
อืม
จริง
โอ้โห
คุยกับทุกคนในกอง
จริงพี่ลูกจันทร์คือคุยเก่งมาก
คุย คุยคุย
จริง
คือใครอย่ามาอยู่ใกล้นะคือกูชวนคุยหมดเลย
คือแบบ
ชวนคุยทุกคน
คุยคุยได้
ใช่
ทุกเรื่องอ่ะ
จริง
ป่านเป็นสายกิน
แอบ
ไม่กินนะไม่
อืม
กินด้วยค่ะไม่ใช่แบบว่ากินโต้งๆนะคะ
อันนี้มีคนช่วย support มีคนช่วย support อยู่นะ
กินตอนไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลยกินจริงเหรอตอนไหนวะ
โอ้ โห
ละเมอปะเนี่ย
ทุกครั้งที่เห็น
กละเมอ
คือต้อง
เก่งอยู่นะ
อ่าน
ดูจาก เสียงสามคนที่เป็นพยานอยู่ตรงนี้ หลักฐานค่อนข้างมัดตัวนะป่าน
ใช่
วัน
แต่ว่ากินอะไร
โอ้โหตอนนั้นก็มาเลยดังขออันนี้ได้ไหมดังขออันนี้ได้ไหมเออถือมาแบบทำหน้าน่าสงสารขอหน่อยได้ไหม
ไม่พอแล้ว
โอเค
โอ้ย
กินเก่งสุดๆน้องคนนี้
โอเค
มันกองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง
จริง
อ่
ไง
จริงจริง
ไม่งั้นมันไม่มี energy ลากไปตี
า
3ไงพี่ลูกจันทร์
ถู
อืม
ก
อืมใช่ใช่ก็เข้าใจเข้าใจเพราะรู้สึกก็กินเยอะเหมือนกัน
เนี่ย ใช่ไม่งั้น star เขาอยู่ในเฟรมอะเขาจะไม่สามารถสดใสได้อ่
ถูก
อ่าถูกมันก็ต้องเติมน้ำตาลนะเลยว่าไปเนาะ
า
ถูก
ใช้ความสดใสในแต่ละวันของเขามาจากไอติมน้ำตาล
อืม
ถูก
ช็อกโกแลต
เย็น
เค้ก
ทุก
คือทำไมแกถึงผอมฉันถามหน่อย
อย่าง
กินขนาดนี้
ฝาก message ไปให้ป่านปีด station ด้วยนะครับ
เออ บอกนี่คือแบบ พี่รูนเขา list มาให้แล้วนะคะว่าสตาร์ชอบกินอะไรบ้าง
list มาเรียบร้อย
อัน มากอันที่เป็นอะไรนะ food truck ที่เป็นคอนเฟกแล้วก็มีเกล็ดน้ำแข็งอะ บิงซู
อ๋อปิงซู
ไปาก
อ๋อ นั่นฉันไม่ได้กิน
อ่ะครับ
อร่อย
เสียดาย
แฟนคลับป่านนะครับกดจดเลยได้เลยนะครับผมป่านออกกองหน้านะครับ
เลยนะคะ
เออกองหน้าเรื่องอะไรนะโอซังเลิฟใช่ไหม
ไม่ป่านชอบกินทุกอย่างที่เป็นของหวาน
ฝากส่ง
เยลลี่
ส่งมาก่อน
สู่ไปด้วยนะครับผม อืม
แต่ว่าอย่างดังเงี้ยดังก็ชอบแบบ ฉันชอบแซวเพราะว่าดังชอบส่องกระจก
โอ้โห
เขาจะมีปอ
โอ้ โห
ยหวานของเขาก็จะมีเขาจะมีปอยหน้าอะไรสักอย่างที่เป็นหวานหวานของเขาก็
ปอยหน้าหายหมดแล้วประเด็นแบบ
ปอยหายหมดแล้วเพราะตัดตรงเหมือนกันละ
ตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือตัดขึ้นทรงใหม่ไปเลย
นะ
อืม ไม่ดังเขาจะเป็นสายอันนี้เขาจะเป็นสายถ่ายรูปสายเก็บ ภาพเบื้องหลังภาพบรรยากาศในกอง
เก็บโมเมนต์ ใช
เก็บ
่
memory
ใช่เพราะแบบผมเคยเห็นแฟนคลับแบบลงในทวิตว่า
แล้ว
เนี่ยดังลงรูป Phuwin หลับเยอะมากเลยระวัง Phuwin เอาคืนในดังนะ แล้วผมมาอ่านในทวิตเนี้ยผมมาคิดในใจว่า ภูไม่มีวันได้เอาคืนหรอกเพราะมันไม่เคยนอน
น อน
มันไม่เคยนอนไปถ่ายรูป
จริง
ดังไม่เคย
ไม่เคยหลับ
เวลาว่างคือออกไปถ่ายรูป <laughs> ไม่เคยนอน
เรา
ดังไม่เคยหลั
เราเรา
คือ จริงๆอ่ะ จะเป็นคนที่ไม่หลับ
เราชี้ดังอ่ะ
อืม
เราชี้ดังอ่ะเค
หรอเป็นคนที่ไม่หลับเลยเหรอ
ยสอนด้วยนะ ดังเคยสอนว่าแบบเคยแบบแนะนำอะไรมาเนี่ยแบบว่าคุยคุยแบบเนี่ยผมว่าชอบแบบทำ photo dump แบบเหมือนแบบว่าถ่ายไว้เยอะก่อนแล้วผมว่าลงทีเดียวเป็นอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ตามอี
เออ เป็นทริป
เกียเผื่อแบบเอาอะไรไปให้แฟนคลับดูอะไรอย่างงี้
ไว้ มันเป็นสิ่งที่ดีเพราะ เขาอยู่ในกองที่มีผู้คนที่ไม่ชอบถ่ายรูปแบบถ่ายรูปน้อย อยู่ในกองแล้วถ่ายรูปน้อยดังนั้นคนนี้เนี่ยแหละตากล้องเบื้องหลังของพวกเรา
ถูกต้อง
ถูก
ใช่ดังนั้นดังกูขอรูปหน่อยดิกูไม่มีรูปแล้ว
เดี๋ยวส่งไป
แต่เป็นรูปตัวเองล้วนๆนะ
เดี๋ยวไป หาไปค้น
ดังกูขอขโมยรูปหน่อยกูไม่มีรูปเลยกองนี้กูไม่ได้ถ่ายเลย
เออจริงแต่ Phuwin แบบฉันนับถือใจ
ว่ะ
ความเหนื่อยของเธอ
ไม่หลับอย่างเดียว
โอ้ย โวยเกินพี่โวยเกิน
ไม่ เกินเพราะว่าเปเปอร์บอกไงว่าแบบ Phuwin คือหนักหน่วง มากนะทำงานช่วงนั้น
<laughs> ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวซีรีส์ก็จะได้ on แล้วนะครับผมอีกครึ่งชั่วโมงก็เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันแล้วว่าเฮ้ย character แต่ละคนเป็นยังไงและสิ่งที่เราพูดกันมาเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไร ถูกจริตคนดูกันมากแค่ไหนละกัน
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวพวกเราสี่คนก็จะนั่งรอดู reaction ทุกคนนะครับผมแล้วก็จะคอยอยู่ในแท็กทวิตเนี่ยแหละแท็ก #SummerNightTheSeries EP 1แล้วก็ถ้ามีใครเขียนอะไรมาก็อาจจะมีตอบโต้กันนิดนึงเนาะใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วครับ
มี
ผม
ต้อง
ใช่ครับผม
แน่นอนครับผม
ใช่ดังนั้น เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็เดี๋ยวฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง
ครับ
Summer Night นะครับผมก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับทาง GMM 25 นะครับอีกครึ่งชั่วโมงนะครับผมและสำหรับใครที่ไม่สามารถดูสดได้ไม่เป็นไรไม่หรือไม่ทันเนี่ยก็ไว้เจอกันนะครับผมบนวิวนะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ
เจอกันนะคะสองทุ่มครึ่งนะ
ได้งั้นเดี๋ยวพวกเราสี่คนลาไปก่อนตอนนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันตอน
ครับ
2 ทุ่มครึ่งจ้า
เจอกันค่ะบ๊ายบาย
เจอกันในทีวีครับ บ๊ายบาย
ทุกคน
ครับ
เชิญครับ
เชิญครับ